แล้วก็ราดน้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะ น้ำจิ้มถั่วคั่ว สูตรอร่อยทำง่าย เจ๊ปานบอกเลยว่าน้ำจิ้มสูตรนี้ทำง่าย รสชาติอร่อยมากๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเมี่ยงหมูน้ำจิ้มถั่วคั่ว สูตรทำง่าย ทานกับเส้นหมี่ลวก แล้วก็ผักกาดขาวใบชะพู เครื่องเมี่ยงคำนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาเตรียมหมูสามชั้นที่จะเอามาต้มก่อนนะคะ ตั้งน้ำในหม้อให้เดือด ใส่เกลือลงไปหน่อย เครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพิ่มความหอม ส่วนหมูสามชั้นล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นำลงไปต้มได้เลย เปิดไฟกลางนะคะ ปิดฝาต้มตุ๋นให้หมูสามชั้นเขานุ่มก่อน ผ่านมาสามสิบนาทีแล้ว ตอนนี้หมูสามชั้นก็นุ่มใช้ได้แล้วนะคะ เอายกขึ้นได้เลย น้ำที่เหลือเอาไปทำต้มยำ หรือว่าเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้ม จะใช้น้ำต้มยำเนี่ยเอาไปทำได้ด้วยค่ะ ทานกับผักอะไรก็อร่อยค่ะ วันนี้เจ๊ปานเอาผักกาดขาวมาลวก จะเป็นคะน้ากะหล่ำปี หรือว่าใบชะพูก็ได้นะคะ ทานเป็นเมี่ยงได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ สุกแล้วเอายกขึ้นได้เลย ส่วนเส้นเจ๊ปานใช้เส้นหมี่นะคะ เพื่อนๆจะทานกับขนมจีนก็ได้ หรือว่าจะทานกับข้าวก็อร่อยค่ะ พอดีเส้นหมี่เนี่ยหาง่ายก็เอามาลวกง่ายๆเลย ลวกแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ และน้ำจิ้มถั่วคั่วนะคะ สูตรทำง่ายมากๆ เราก็จะใส่รากผักชี กระเทียม พริก และที่ขาดไม่ได้ถั่วลิสงคั่ว อันนี้เจ๊ปานเอาไปอบในหม้อทอดได้เหมือนกันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำมะขาม น้ำตาลมะพร้าว และน้ำซุปที่ต้มหมูสามชั้นนะคะ ทำทุกอย่างปั่นให้พอละเอียด เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มถั่วคั่ว สูตรอร่อยทำง่าย โรยผักชีเพิ่มความหอมนะคะ เจ๊ปานบอกเลยว่าน้ำจิ้มสูตรนี้ทำง่าย รสชาติอร่อยมากๆ ส่วนเนื้อหมูก็เอามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ มื้อวันนี้พิเศษเลยนะคะ เป็นมื้อเย็นที่เพื่อสุขภาพ เจ๊ปานก็เอาเส้นหมี่ใส่ผักกาดขาว เนื้อหมูสามชั้นที่ต้มแบบหอมมากเครื่องเทศนะคะ ใส่เข้าไปเลยเครื่องต้มยำ ขิง หอมแดง มะนาว พริกขี้หนู เพิ่มความเผ็ด ถั่วคั่ว แล้วก็ราดน้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะ น่ากินมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานเมี่ยงหมูสามชั้น น้ำจิ้มถั่วคั่วก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ